สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดี ที่สอง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เช้ามื้อนี้ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเลยเท่าครับ ขณะนี้เวลา หกโมงสี่สิบ นะครับตอนนี้งัวกำลังเข้ามานะครับ สนามนี้งัวเขาสวยจังหน่อยนะครับมาเบิ่งว่า ราคางัวพฤหัสนี้เป็นจั่งใดนะครับที่ตลาดบ้านดอกไม้เฮา นะครับจังหน่อยสินำเรียนราคางัวให้พี่น้อง ฟังมาเป็นจังไดนะครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของสนามบ้านดอกไม้ อยู่ระหว่าง ถนนสายสุวรรณภูมิไปเกษตรครับอยู่แยกมันอยู่สามแยกเมืองสวงพอดีนะครับมันอยู่ข้างซ้ายมือกันมาจากสุวรรณภูมิ เปิดทุกวันพฤหัสบดี นะครับ พี่น้องต้องการมาชมมาเลือกซื้อกันมานะครับ ง่ายหอยกับน้ำงัวมาผู้ซื้อกับเขามานะครับ สนามหนึ่งงัวเขาสวยจังหน่อยครับแต่ผมต้องเช็ดตาเสามีภารกิจไปนะครับจะนำเรียนราคางัวพี่น้องฟังครับ อันนี้งัวเนี่ย ของไงไงไงหมันนี่ แม่ลูกครับพุ่นลูกมันอยู่ไกลพุ่น เปิดไปสามหมื่นห้าไม่ใช่หมัน นี่ครับผสมอีกไปนี่
ผสมแล้ว
อ๋อโคบโตไม่ใช่หมัน
ครบตัว
อืม งัวปล่อยทงนะครับเปิดไปสามหมื่นห้า พุ่นครับลูกมัน ตัวตัวอยู่ด้วยกันเมียน้อยน้อยสองตัวแต่ว่าตัวสี นวลๆนะครับลูกมัน ต่อรองได้บ่ยายหมัน
ต่อได้อยู่เด้
อืมต่อได้นะครับ แต่ต่ำสามบ่ได้แท้แม่นบ่
ไหว
<laughs> เอาเอา เอาพี่น้องเบิ่งครับสูงประมาณร้อย ร้อยสามเกือบร้อยสี่เอาของขาเจ้าของลูก นิ่ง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 กินยากินยาได้ดีพุ่น ต่อรองได้ครับพี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรยายหมัน
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สี่สอง
สี่สอง
สามสี่
สามสี่ นี่หมันครับจากสุวรรณภูมิเฮาพี่น้องสนใจก็โทษนะครับนี่เป็นตะเลี้ยงอยู่นี่ มีเงินมีเงินซ้ำนี่ก็เลี้ยงซ้ำนี่แหละครับใส่ได้อยู่นี่ แข้งขาก็ดีเล็บก็ดี
กันได้เบิดทุกอย่าง
ประกันให้หมดทุกอย่างครับ ลูกลูกแม่ถึงนี่หมัน
ลูกแม่
ลูกกับลูกแม่ครับสีนวลนวล อันนี้งัวพอลูกเติ้งนี่ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ก็ว่าหัน
จักเปิดอะไรบ่
ลูกเติ้งเปิดเท่าไหร่ลูกเติ้งเนี่ย เปิดเท่าไหร่นี่ สี่หมื่นห้าครับแม่สาว แม่สาว สูงร้อยขอดร้อยสี่บ่เติ้งขึ้นสามเกือบสูสีเด้อขันบ่ถึงก็ได้
สี่ดอก
ครับ งัว
ผมว่าสี่อยู่
งัวแม่สาวครับ
ถึงหัวแต่ได้เจ้าหัวแต่ล้น
อืม
เนี่ย
มันมันสิความผสมไปยังตึง
มันก็อีกประมาณบ่อยากกี่เดือนดอกสิผสม
อืมอืม
พอเจ้ามันล้นหรอไหม
ครับผม
กำลังสิปง
อืม เปิดไปสี่หมื่นห้าครับต่อรองได้
ครับ
งามอยู่ครับสีแดง หน้าหน้าก็งามเรียบ
ใส่ได้เรียบบ่มีปัญหา
ใส่ได้ ครับผม ทุกอย่างใส่ได้เมื่อต่อรองได้ครับฝากเบอร์โทรลุงเติง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สี่เก้าศูนย์
ศูนย์สี่เก้าศูนย์ลุงเติงบ้านสนามสุวรรณภูมิครับโทรตามเบอร์นี้นะครับพี่น้องสนใจ
ครับ
ขอบคุณลุงเติงเดี๋ยวผมย่างต้อนครับ ที่มาซื้อข้วยที่บ้านยี่บ้าน <laughs> เมื่ออันว่าลูกเปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิดหาสาม
เปิดหาสาม ข้วยแม่ข้วยข้วยเถอะ
แม่สาว
ข้วยแม่สาว ห้องไก่ผสมไป
บ่มันหนีขึ้นอยู่
นี่ขึ้นว่าท่านผสมเนาะ สูงร้อยเท่าไหร่นี่
ร้อยสาม
สูงร้อยสาม เปิดไปหาหมื่นสามครับ เปิดห้าหมื่นสามลูกไผ่หรือลูกกันบ้าน
เออซื้อน้ำบ้านมาจากคนไทย
หรือลูกพญาคุณ <laughs> ว่าทำนางยิ้มนก <laughs> มัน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 เสื่องติดยากเลยดึกรถติดว่าเนี่ยคุณ ต่อรองได้เนาะครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรได้ครับพ่อลุง
หนึ่งหกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่สองหนึ่งหนึ่ง
สี่สองหนึ่งหนึ่ง
สามสาม
สามสามศูนย์ จากสายพอลุง
บัวพันขัน
บัวพันขัน สุวรรณภูมิเป็นบ่พันพันครับผม
ตำบล
นี่นะครับเปิดไปหาหมื่นสามต่อรองได้ครับ
บัวพัน
เมสาว สูงร้อยสามสิบเน่ ของไผ่น้อยใหญ่ๆนี่ครับ เปิดเท่าไหรครับเสือ เจ็ดมือ ฮะ นั่นลูกกันน่ะ ลูกผู้ของลูกแม่ โอ้ อืมมาลูกมา พุ่นลูกก็แลนอยู่พุ่น ดงดงอยู่นั่นกับลูกกันกับง้อยายหมันพุ่น อืมครับสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ นี่ครับลูกมันเต้นดอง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 อยู่นี่ เอามันหาวมันหาว มวนตัวมาพ่อมู นี่ครับลูกมัน ลูกกับลูกแม่ลูกไผครับลูกมันน่ะ
ลูกเศร้าบ้าน
ลูกชาวบ้านอ้าว ใครรู้ว่าลูกเจ้าของ
แม่น
<laughs> ตอนเก็บเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดสิบสามครับ
เก็บสิบสามต่อรองหน่อยเนาะพ่อลุง
ต่อรองได้ครับ
อืม งาม ประกันขาถกขาถอนหมด
ลูกถอนประกัน
ครับผมหนึ่งครับนมนมชีนม งามอยู่ครับงวดนี้ เจ็ดหมื่นสามต่อรองได้ครับ ฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
แปดเจ็ดหกสี่
แปดเจ็ดหกสี่จากไสครับ
จากสุวรรณนี่นะครับ
จากสุวรรณภูมิเนาะตอนนั้นมันของไผของเจ้าบ่
ของผมครับ
โอ้เปิดเท่าไดแม่นี่
เปิด สามหมื่นเก้าพัน
นี่นะครับลูกมันลูกแม่นั่นนี่หันมาอยู่น้ำแม่นี่ นี่ลูกแม่นั่นนะครับลูกแม่นี่อันนี้เปิดสามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันผสมไป
ผสมแล้วครับผสมโตคือกัน
ผสมโตได้จักเดือนเหรอ
สามเดือน
สามเดือน สูงร้อยสามสิบบวก ผสมได้สามเดือนแล้วครับผสมโต เปิดไปสามหมื่นเก้า ติดโบสถ์บ่เนี่ย
ได้ทุกแนว
รับประกันรับรับประกันขาถกขาถอนให้เพิ่นเนาะ
ประกันครับ
ประกันหมดทุกแนว อืมอยู่ดีลูกอยู่ดี อืม งามอยู่ครับ ไง สูงร้อยสามสิบบวกครับ เบอร์โทรตามเบอร์นั่นเนาะพ่อลุง ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เปิดเท่าไหร่ก่อนนี่
เปิดหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพูดบ่ลูกกันมา เปิดได้หกหมื่นห้าครับแมน สีบักตาลสุก นี่ครับลูกมันลูกแม่ปะครับ
ลูกแม่ครับ
หกหมื่นห้าครับลูกแม่สูงร้อยสามสิบบวก สีบักตาลสุก เพราะลูกไผ่นี่
ลูกของมาท่าดอครับ
มาท่าดอ สีได้แม่เลยครับ
เดือนกว่า
อืมเปิดได้หกหมื่นห้าครับ แข้งขาดี รับประกันเหมือนทุกแนวนะครับ อืม ใช้อีกตัวไหนอีกเครื่องมาก ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
แม่นี่ว่าสองหมื่นหกห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยแม่สาวหน่อย สองหมื่นหกพันห้าร้อยสูงร้อยเก้ากัว สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ต่อรองทุกตัวนะครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองสาม
สองสองสาม
เก้าสองห้าสอง
เก้าสองห้าสองจากไสครับ
สามารถ
สามารถเนาะโอ้มันมานะครับคืออยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ งัวไผ่นอนนี่
ของไผ่เพิ่นถามนี่
เปิดเท่าไดครับพ่อลุง
เท่าไหร่ล่ะเปิดเท่าไหร่บอกว่าแน่นั่น
แม่ลูกขึ้นแม่นหยังนี่
แม่ลูก
นี่บ่ เปิดไปสามหมื่นสาม
แม่ลูกละสามหมื่นสาม
อ่ะตัวตัวนั้นก็มานำกันบ่พ่อลุง
ขายแล้ว
โอ้ขายเจ้าบ้านนี่
สองหมื่นเจ็ดสิบห้า
โอ้ อันนี้สามสามหมื่นสามกับพ่อลุงนี่
แม่นได้ยินว่า
สามหมื่นสามพันบาทลูกกับลูกเถิก สามหมื่นสามครับ ลูกคู่ สามหมื่นสามครับ ตัวนี้ขายแล้วครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่แม่สาวหน่อย นารุ่นนี้ตัวนี้ก็ได้ อันนี้สามหมื่นสาม ต่อรองได้ครับ สูงร้อยยี่สิบบวกแม่จอยจังหน่อย ลูกกินนม ฝากเบอร์โทรพ่อลุง
บอกเราเบอร์โทรแน่นี่
เราว่าได้ยินถือว่าเป็นยังเอาตันเอามาจากตัวมือนี่
ว่าสามครับ
เอาเปิดแม่ลูกก่อนนี่
เปิดแม่ลูกหาที่หา
หามื่นหา
ครับ
ลูกก็
กันได้
ลูกเถิก หามื่นหาครับผสมไปแม่มันผสมอีกไป
ผสมหรอครับ
สมโตบ่
ผสม ผสมหลอด
พ่อไหน
แล้วก็ท่านเบิ้งอยู่ใบอยู่หนา
เออเอาผสมหลอดละ หามื่นหา
พอผสมแล้ว
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ ผสมได้เจ็ดเดือนละเอา
เอาฝากอีกเลย
ห้าหมื่นห้าครับ ห้าหมื่นห้าลูกลูกคู่ โอ้ใหญ่เลยครับสูงร้อยสี่สิบบวก สูสีร้อยห้าสิบคนนั้น ครับร้อยสี่สิบบวกแล้วพ่อลุง แบบไหนก่อน ซื้อมันชื่อว่าไหน อย่างไอ้
ไอ้สีประดู
ไอ้สีประดู มาแต่ใส่อีกเนาะตัวนี้เขาก็ได้ยิน
ไม่ไม่เลย
มาจากทางไหนไอ้สีประดูเนี่ย
ได้ยินจักเดียว
ว่าถ้าได้ยินดิเนี่ย
ผมก็ว่าได้ยินจักเดียวเขาก็
ตัน นี่แหม่เอาตัวนี้แหม่ใส่แหม่
คนที่แม่ไอ้หัวโลนยางเนี่ย
บักเถิกเดียวตัน
เปิดเก้าสาม
เก้าสาม
ครับว่ามัน เป็นลบดีกันแล้ว
มันเป็นลำปีมันเป็นตุ้ม เถิกเก้าสามครับ เอกเศร้าสามเป็นลำปีเศร้าล่ะครับแต่มันมีตำหนิแค่นี้ล่ะ คันบ่มีตำหนิมันขายแพงกว่านี้ ครับ มันขายยากครับมันขันคนขันว่า อืม สองหมื่นสาม ให้พอให้ยายสมใส่ สองหมื่นสาม
เก้าสาม
เก้าสามหกสิบห้า
อ่าได้
กูตีหกสิบห้า
อ่า บ่ตีว่าดังบ่ดังบ่บ่
บ่ตี
นี่ก็ว่าได้
สิบห้า
ดีนะ
ลดลงมา
เอาเอาเอาต่อรองกับยายสมใส่ก่อน
เอาสู้ๆเราสิบห้า เอา จังให้เล่มน้ำแนวไปลงให้เขา
ว่าอยู่
เอา อันฝากไปมันมีหม่องขายดอก บ่
มันคือได้จกเงินให้รถเถอะเด้อนี่
มันว่าซื้อซื้อดิ
ครับ
ให้วะ
เท่าไหร่
หกพัน เอาหกห้า ขายวะ เอา เอาไปขี้ไปเกิด
สองหมื่นห้าร้อยซื้อบ่
บัว บ่มีหม่องขาย ฮะ อันหันสิบหกห้าร้อยนั่นซื้อให้
จ่ายเลยมาเดี๋ยวนี้
เจ้าก็เดี๋ยวไปอันแบ่งพวกพญายานี่ล่ะบ่กินน้ำกัน
ไปยาละว่าเก้าวัดก็เป็นโลก
เอามันมัน
เออ อันพูดนี่
นะเอาเต้าสวัสดีครับของเจ้าบ่นี่เปิดเท่าไหร่เอา
มาสามโตครับ
สามหมื่นเก้าผสมไปนี่
มันได้สองเดือนกว่าดอก
หลอดขึ้นโต
โตโต แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจดิ
สามหมื่นเก้า สูงร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบ ประกันตำหนิ แต่ว่า
ท้องวัฒนลับ
ท้องนี่บ่ทันได้ว่าบ่ทันได้มั่นใจ ก็มันสิบ่นี่ว่าเขาประกันให้มา ประกันติดแต่ว่าบ่เห็นขึ้น
ผมบ่ขึ้นมันก็มีสิทธิ์ติด ต่อรองหน่อยเนาะเอา ฝากเบอร์โทรหน่อยเอา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้า
จาก
เสียเต้าบันน้องขามอัตมาศครับมันหมาหนาวเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ เสียไปทางไหนน้อเสียนี่ อ่า เสียไปใส่ เล่เปิดเท่าไหร่เล่ โอ้ ลูกกับลูกเล่ครับ เสียมันก็ต้องไล่ลูกกันมาอยู่หุ่น ของแท้ดิเอา
ของแท้ครับของแท้
ลูกไผ่ลูกไผ่ลูกวะน่ะ ลูกไผ่ ลูกไผ่ ลูกเล่ เถิก เปิดตัวได้เอา
เปิดอยู่หาสิบเจ็ดครับ
เปิดห้าหมื่นเจ็ด แม่ว่าทับเนาะแม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ทับไปด้วยครับ
ทับเราบ่ โอ้
เขาว่าดิเจ้าของเก่าเขาบอก
สูงร้อยร้อยสี่บ่เอา ร้อยสี่สิบบวก ลูกครับลูกกับลูกเล่สีแดง ห้าหมื่นเจ็ดครับ งามอยู่ ไง ตัวนี้แม่นบ่เถอะ
ขายแล้วครับ
ขายเท่าไหร่ตัวนี้
ขาย สองหมื่นสามพันเอ้สองหมื่นสามร้อย
ให้พ่อใหญ่สมชายเห็นบ่
บ่ให้เสียกอบ
อืม อืมต่อรองหน่อยนะเอา
ต่อรองหน่อยครับ
ฝากเบอร์โทรเอา
โอ้ยไก่เกินไป
ฝากเบอร์โทรครับเสีย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเสียออสจากเมืองสวงครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาเอา
ผม
โอ้เขาไผ่นออานี่ เนี่ย โอ้ เจ้าของเพอันนี้ดิ เปิดเท่าไหร่ครับนี่ หกหมื่นสาม ฮะ เนี่ย เอา ล้อๆนี่บ่ลูกไผ่นี่ ลูกลูกพริกแดงนี่ครับนี่เบิ้งเบิ้งลูกกันนะเออหุ่นโค้งเขาบับอยู่หุ่น นี่พี่ครับแม่มันบาดให้เบิ้งลูกแล้วมันมาอยู่ด้วยกัน มันมวนนั่นแหล้วอันอันอัน ครับมันมวน ผสมอีกไปนี่
มันถูกว่าได้เดือนสองเดือน
ล้นธรรมชาติ ล้นบ่นี่
ล้น
อืมล้นกี้ หกหมื่นเท่าไหร่กันบ้าง
หกหมื่นสาม
หกหมื่นสาม
ต่อรองเลย
สูงร้อยสี่สิบบวก อืมครับ สูงไงร้อยสี่สิบบวก ต่อรองได้ครับฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้าสามห้า
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสามห้า
สี่เดือน
จากไสครับ
จากอำเภอจตุ
จัตุเอาเอามาเบิ่งคมนี่ก่อนคมนี่เปิดเท่าไหร่นี่
ผมนี่เปิดเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองลูกลูกแม่
แม่นั่นน่ะย่างไปนี่นั่น
นี่ลูกมันครับ ลูกง่ายเติบบ่ดิ นี่ลูกนะครับเปิดเจ็ดหมื่นสองครับผสมอีกไปไปพ้นอัน
ผมครับบอกเอฟเคสามหนึ่ง
เอฟเคสามหนึ่งครับจักเดือนแล้ว
สี่เดือนกว่าแล้วครับ
สี่เดือนกว่าแล้วบ่ทันเศร้าแม่นบ่
ฮะ
เศร้าท้องไป
บ่ครับ
อืม
ใบก็มี
อืม เค เอฟ สามหนึ่งครับ หกหมื่นสอง สองโคม
เจ็ดเจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่น
โอ้เจ็ดหมื่นสอง
ครับ
ตัวนั้นเจ็ดหมื่นสามมันบ่
อันนั้นหกหมื่นหกหมื่นสาม
โคมโคมนั่น หกหมื่นสามอันนี้เจ็ดหมื่นสามเจ็ดหมื่นสอง
ลูกมันนั่นนั่นลูกมัน
นั่นครับลูกมัน
ลูกตัวเมียตัวนั้น
ลูกแม่นี่ครับแม่ลูก ต่อรองได้ถึงสองคนนะอ่าอ่าฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้าสามห้า
ศูนย์ห้าสามห้าจากไซครับผม
โน่นสำรานครับ
โนนสำลานอำเภอใดนี่
อำเภอจตุ
อำเภอจตุอำเภอบ้านนะอ่านะขอบคุณครับขอบคุณครับที่ขาวของไผ่นอน
บ่หูเหมือนกันนะครับ
แม่ลูกของไผ่นอครับพี่ขาวนี่ อ๋อลูกสวัสดีครับเอามาจากตัวครับมึง
มันราคาแบบ
แม่นมดบ่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดผสมไป
สมแล้วครับ
จักดอนจักเดือนเหรอ
สิบเก้าเมษาครับผสม
สิบเก้าเมษาเว้ย หลายเดือนเติบเลย เมษาพฤษภามิถุนาสอง
สองเดือน
สองเดือน ผสมหลอดที่โต
สมหลอดครับ
พ่อใด
ปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดง
ครับ
สูงร้อยเท่าใดอ่ะลุง ร้อยฮอดร้อยสามบ่นี่
ร้อยสามหลายอย่าง
เออแถวนี้กันร้อยสามนี่ครับ
ครับผม
เปิดไว้เท่าใดก็ว่าหัน
สามเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดนี่ต่อรองได้ครับแม่นี่เด้
ตัวนี้ หกสิบแปดครับ
ฮะ
ลูกคนหนึ่งหกสิบแปดครับลูก
หกสิบแปดนั่นสิลูกมัน
ครับเห็นอะไรลูกของ
เออ นี่หกหมื่นแปดกับแม่ลูก
แม่ลูก
เออหีงามไหมเพิ่น อืม หกหมื่นแปดพันบาทครับเนี่ยสูงร้อยสามสิบบวกอยู่ หัวหอด นี่นี่ที่บลูกมันน่ะ
ครับลูกงามเลย
โอ้ลูกลูกเถิกงามครับ ลูกมันลูกไผ่ลูกมัน
ลูกว่างคือกันครับ
โอ้ หกสิบเท่าไหร่ก็ว่า
หกสิบแปดครับ
หกสิบแปด
ต่อรองได้
ต่อรองได้คือเก่าครับนี่ครับแม่ลูกหกหมื่นแปด ตัวนั้นแม่นว่าพ่อลุง
มันกับแม่นตัวนั้นตัวละหกหมื่นตัวนั้น
หมูนี่สดตัวละหกหมื่นบาท
ครับผมหัวหลุน
โอ้หัวหลุน สูงร้อยสามสิบบวกสมมติ ตัวละหกหมื่นครับสองตัวนี่
ครับตัวละหกหมื่นต่อรองได้
ตัวละหกหมื่นบาทนะครับ เมียนี่เธอเลือกเลยเมียนี่
ครับ
ใส่ได้หมดตัวเนี้ย ว่าต้องตื่นเดี๋ยวลูก
คือไปยัง
มาดดีอยู่ด้วยว่ะมาลูก ต่อรองได้ทุกตัว
ครับผม
ฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์จากไสครับผม
จากที่นี่ยี่บันสนามนี่ครับ
เอาเอามันมานะพ่อลุงเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ของไผครับดิ ของผมยังสบใส่บ่ผมไปหาซื้ออยู่พุ่น ของผมยังสบใส่หมดตินี่ โอ้บ่ได้ถามดอกเราไปหาซื้องัวอยู่พุ่น นี่ของผมยังสบใส่ครับ มาจากร้อยเอ็ด แม่นของเราหมดน้ำมูลนี่ เอานอนซะลูกพ่อใหญ่คอสู้ไปหาซื้องัวอยู่ อันนี้ของเราบ่ครับนี่ อืม เอาเต้าจะซื้อรถจะซื้อเราบ่เดิน
ใจเราซื้อ
โอ้
เราสิซื้อไปเลี้ยง
หวัดดีอาหวัดดี ไปเรื่อยเจ้างัวเจ้าหลายตัวบ่
บ่มีงัวหรอกค่ะ
ไปเอานั่นอยู่คอก มันซื้อเราบ่นี่ หลายเท่าไหร่นี่ ฮะ เท่าไหร่ สามสิบ บ่แพงดอกแพงไหนก็ได้เด้อนี่ อืม ซื้อแล้วครับสามหมื่น ผสมไปเอาเต่า
เพิ่นก็ว่าผสมมา จังไดดอก
เอ็นหลังเอ็นเก่งอยู่นี่
เอ็นหลังเอฟเถงอยู่ เอาสามสิบก็พอซื้อต้องกันเสียเนาะ พอไปพอมาอยู่เอาไป ไปเลี้ยงเด้ออา
จ้า
ขันพ่อพ่อไปอยู่อันคอกไฟเด้อ
ค่ะ
ลวงมันบ่นี่
บ่ค่ะ
เอามาจากตัวละอานี่เอามาตัวเดียวนี่บ่
นี่หน่อยจะ
ใส่ ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดสามสองจ้ะ
สามหมื่นสองลูกไผลูกกันบ้านหรือลูกไผ
ลูกบ้านบ้าน
ลูกกันบ้านสามหมื่นสองครับ แม่สาวหน่อย
จ้ะ
เอาไปขึ้นรถรถเอาเต้า นี่เจ้าจะผูกอยู่
มันเป็นแม่ลูกกันบ่
บ่ค่ะ
ใส่อีกตัวหนึ่ง
นี่
โอ้ โอ้เอามาเนี่ย
คือยังติดกันนี่เนี่ย
มันติดกันไม่อยู่ในคอกเดียวกัน
อืม
ว่าอยู่น้ำกันเนี่ย เจ้าก็บ่เอาหมดสา
อืม
ข่อย ข่อยอยู่ปอกก็มี
เออ
มันมาน้ำกันครับเนี่ยขายแล้วขาย
มาน้ำกันอยู่คอกเดียวกัน
ตัวนี้ ครับเอา ขึ้นโค้มแล้วเดือนเอาเต้าบ่
ขึ้นแล้วนั่นเจ้าเอ๋ย มันเขาก็แยกลูกมันก็
เนี่ยคุณเปิดเท่าไหร่เนี่ย ห้าหมื่นหกห้าหมื่นหกผสมไปเนี่ยคุณ
บ่ทันผสมครับ
เออท้องว่างเนาะ
ครับท้องว่าง
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ
แม่ลูกลูกผู้
ใส่ตัวนี้แม่ลูกอะ
นี่แหละแม่ลูก
แม่ลูกตีแล้วนี่เปิดสามสิบสองอ่ะ
ห้าสิบหก
ที่นึกว่าสามสิบสองเอาตัวนี้ละ ห้าหมื่นห้าหมื่นหกครับลูกภูครับ
ครับลูกก็ใหญ่แล้ว
ครับ ห้าหมื่นหกพันวัฒนได้กันอยู่เตียนนั่นนั่นเอาตันกับพญายสมใจ
ได้แล้ว นี่แม่ง้อหัวหล่นทำเนี่ย้
ห้าหมื่นหกครับโอ ย
ลูกแรกไหม
ลูกลูกแรกสีแดงองตรงเลย
ครับหาที่หก
ครับต่อรองได้นะยายคุณ
ครับตัวรองได้
ฝากเบอร์โทรยายคุณ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งสามสามสอง
หนึ่งสามสามสองอ่ะมันมันยายคุณ
ครับโชคดีครับ
อันพอยายสุดไส้เหมาของเอาตันเหมือนเลยบ่น คักว่าบาน เอาเบิ่งว่าขายแล้วนี่เป็นไงพอยังสมไส้เหมาเจ้าเหมือนเลยตินี่ เหมาเหมือนเลยบ่ พอยังสมไส้เอาหมดตินี่
เอ้ยเอ้ยเอาหลายคนก่อน
เท่าไรเอาตันนี่ทั้งหมดนี่
ตัวไหน
ทั้งหมดนี่บ่แม่นติขายให้
ขายตัวนี้ที่เก้า
อืม พอยังสมไส้ได้เท่าไรบักเถิกเด้อ
เสือแปดหมื่นแปดพัน
อืม สี่หมื่นเก้า
มาน้ำตีสิรถ
เออ
เข้าไม่ได้
เอาไปรถยายยายสมใจ หนึ่งหมื่นแปดพัน
ขายสามหมื่นตัวหัว เอาแม่งดอกข้อคือลูกได้เลยตัว
อืม นี่สี่หมื่นเก้าครับขายแล้วต้องเอาตัน นี่คือมือขายแล้ว พี่น้องเบิ้งราคาขาย ที่เพิ่นต่อ ราคาเพิ่นต่อรองกันแล้วขายแล้วนี่ เปรียบเทียบระหว่างก็ห้องกันฟังเอา นี่ครับสี่หมื่นเก้าที่เพิ่นขายแล้วแม่ลูก
เอาชื่อแล้ววะ ชื่อถึงกัน
ตัวนั้น หมื่นแปดพันนี่ ทึกนี่ นี่คือราคาขาย ที่ลงโตแล้วนะครับ นำเรียนพี่น้องรับรับทราบ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี